สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room วันนี้ผมมากับคอนเทนต์ D&D อีกครั้ง ซึ่งก็จะเป็นวิดีโอที่ยาวอีกเหมือนเคย เพราะงั้นไปหยิบขนมแล้วก็เครื่องดื่มมาให้พร้อม วันนี้เนี่ยผมจะมาจัดอันดับ 10 อันดับ monster ที่ผมคิดว่า iconic ที่สุดใน D&D ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น list ตามความคิดของผมเท่านั้นนะ แล้วก็ผมจะใส่แค่ชนิดหรือว่าเผ่าของ monster เท่านั้น คือจะไม่เจาะจงตัวไหนเป็นพิเศษ เพราะว่าแบบนั้นมันน่าจะนับเป็น NPC มากกว่า ซึ่งพวกมอนใน 10 อันดับนี้เนี่ย ผมก็คัดมาแต่มอนที่อยู่กับ D&D มาตั้งแต่ edition แรก แล้วก็อยู่มาโดยตลอดจนถึง edition ที่ 5 นี้ แล้วนอกจากนั้นพวกมันเนี่ยก็ต้องมีความแตกต่างกับ monster ในเกมแฟนตาซีทั่วๆไป คือต้องมีความ unique เป็นของ D&D เอง เอาล่ะ ถ้าเซตตัวกันพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยกับ 10 อันดับ monster ที่ iconic ที่สุดใน Dungeons and Dragons มอนตัวแรกของเราเนี่ยก็คือ Purple Worm monster รูปร่างคล้ายไส้เดือนยักษ์ ด้วยขนาดตัวที่กว้างได้ถึง 1.5 เมตร และยาวได้เกือบ 24 เมตรเมื่อโตเต็มวัย พร้อมทั้งเกราะหนาสีม่วงที่เคลือบรอบตัว เข็มพิษที่ปลายหางที่ใหญ่พอๆกับหอก ขากรรไกรที่สามารถกลืนมนุษย์หรือแม้แต่ม้าทั้งตัวได้ในคำเดียว ยังไม่ได้พูดถึงความสามารถในการบีบอัดและยืดกล้ามเนื้อ ที่ทำให้พวกมันมีความสามารถในการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อทำให้ถึงจะเป็นดินแดนที่สุดแสนอันตรายอย่าง Underdark พวกมันก็อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แม้แต่เผ่าพันธุ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความชั่วร้ายอย่างพวก Drow หรือว่า Mind Flayer ก็ยังต้องใช้ทรัพยากรมากมาย ในการปกป้องนครใต้ดินของพวกเขา จากการรุกรานของจอมเขมือบพวกนี้ แต่ถึงแม้มันจะมีชื่อเสียงที่น่าหวาดหวั่นแต่เจ้าหนอนม่วงพวกนี้เนี่ยมันก็สร้างประโยชน์ในทางอ้อมให้กับสิ่งมีชีวิตใน Underdark เช่นกัน ซึ่งสิ่งนั้นก็คืออุโมงค์ที่พวกมันขุดผ่าน มันจะกลายเป็นทางสัญจรของเผ่าพันธุ์ใต้ดินต่างๆ เป็นอุโมงค์ใหม่ๆ ที่จะช่วยการเดินทางไปมาเนี่ยมันสะดวกมากขึ้น นอกจากนั้นพวก Purple Worm เนี่ยมันจะไม่ขุดกลับมาที่อุโมงค์เก่าทำให้เส้นทางเหล่านั้นเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัย อย่างน้อยก็ในมาตรฐานของ Underdark นะ นอกจากนั้นพวกมันเนี่ยยังเป็นเป้าหมายของพวกนักล่าสมบัติที่บ้าบิ่น เพราะว่าการที่มันขุดผ่านชั้นหินและก็ดินทำให้มันเนี่ยมักจะขับถ่ายเศษแร่ล้ำค่า เอาไว้ตามอุโมงค์ที่มันขุดผ่าน แถมไข่ของพวก Purple Worm เนี่ยก็ยังใช้เป็นวัตถุดิบเวทมนต์ที่จอมเวทยอมจ่ายเงินราคามหาศาลเพื่อครอบครองด้วย หรือแม้แต่พิษร้ายที่อยู่ปลายหางของมันเองเนี่ยก็มีราคาสูงลิ่วเช่นกัน แต่ส่วนใหญ่คนที่ตามหาของพวกนี้เนี่ยมันก็มักจะไปจบอยู่ในกระเพาะของพวกหนอนม่วงมากกว่า อันดับที่ 9 Gelatinous Cube สิ่งมีชีวิตลักษณะเป็นก้อนเหลวโปร่งแสง พวกมันมักอาศัยอยู่ใน dungeon ที่เต็มไปด้วยกับดักอันตราย หรือว่าโบราณสถานใต้ดิน ก็คือสถานที่ที่จะมีซากศพและก็สัตว์ให้พวกมันกินจำนวนมากนั่นเอง พวกมันเป็นนักล่าที่ไร้สติ มันจะเคลื่อนที่ไปในพื้นที่เดิมๆ วนเวียนไปตามเส้นทางเดิมๆ แล้วก็ดูดกลืนอะไรก็ตามที่อยู่ในทางของพวกมัน พวกมันจะมีความสามารถในการยืดร่างกายของพวกมันออกมา ราวกับว่าเป็นแขน เพื่อดึงเอาสิ่งของต่างๆเนี่ยเข้าไปในตัว หลังจากนั้นพวกมันจะใช้กรดที่อยู่ในร่างกาย ค่อยๆ ย่อยเหยื่อ โดยพวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะถูกย่อยสลายหายไป เหลือแต่พวกอนินทรีย์วัตถุเช่น ชุดเกราะอาวุธ แล้วก็กระดูกที่จะค้างอยู่ในตัวมันเป็นเวลาหนึ่งก่อนที่จะถูกพวกมันขับออกมา เจ้าพวกนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นขาประจำ dungeon เลย คือถ้าเข้า dungeon เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะได้เจอพวกมัน แต่ที่น่าสนใจก็คือมันมี lore อธิบายไว้ด้วยว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น คือพวกมันเนี่ยมีพฤติกรรมการกินที่ไม่เลือกทำให้สิ่งมีชีวิตที่มีความคิดบางเผ่าพันธุ์เนี่ยเลี้ยงเจ้าพวกนี้เอาไว้ใน dungeon หรือในรังของพวกมัน แล้วก็ใช้เป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติที่ดูดซากของนักผจญภัยจุนจ้าน รวมถึงสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยเข้าไปในตัวแล้วก็ละลายหายไป หรือบางทีเนี่ยก็จะเลี้ยงให้ gelatinous cube เนี่ยมันใหญ่จนไปถึงเพดานเพื่อให้มันเนี่ยเก็บกวาดเพดานไปด้วย และเนื่องจากตัวของ gelatinous cube เนี่ยมันโปร่งแสงจนแทบจะเรียกได้ว่าล่องหนคำสอนที่นักผจญภัยมือใหม่เนี่ยจะได้ยินก็จะเป็นประโยคที่ว่า อย่าไว้ใจ dungeon ที่มีพื้นสะอาด แล้วก็คอยมองหาสิ่งของที่ลอยค้างอยู่บนอากาศอยู่เสมอ เพราะนั่นเป็นสัญญาณว่าเจ้าเยลลี่แห่งความตายเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากพวกเขา ไปต่อกันที่อันดับที่ 8 กับเจ้ากล่องสมบัติกินคน Mimic พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่ล่าเหยื่อโดยการแปลงร่างให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับสิ่งของที่มักจะถูกจับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะ หรือว่าที่ประสบความสำเร็จเป็นอันดับต้นๆเนี่ยก็คือกล่องสมบัติ คือ Mimic เนี่ยในเกมแฟนตาซีไหนๆเนี่ยมันก็มีใช่ไหมแต่ว่าใน D&D เนี่ยมันมี twist ตรงที่มันเนี่ยสามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้ คือไม่ใช่แค่กล่องสมบัติอย่างเดียวนะ เพราะงั้นเนี่ยบางทีเวลาที่เดินเข้าห้องไปพวกเฟอร์นิเจอร์ที่คุณเห็นเนี่ยมันอาจจะรอกินคุณอยู่ก็ได้ ผิวของพวก Mimic เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนพื้นผิวและก็สีให้กลายเป็นเหมือนผิวของไม้ หิน เหล็ก แล้วก็วัตถุดิบพื้นฐานอื่นๆได้ ซึ่งพวกมันทำสิ่งนี้โดยการใช้สารเม็ดสีที่ถูกปั๊มออกจากอวัยวะภายในออกไปตามเส้นเลือดรอบตัว เพื่อทำให้สีแล้วก็พื้นผิวของหนังของพวกมันเนี่ยเปลี่ยนไป ซึ่งผิวจริงๆของพวกมันเนี่ยมีสีเทาคล้ายกับหินแกรไนต์ในขณะที่ Mimic อยู่ในร่างปลอม มันก็จะปล่อยสารคัดหลั่งที่มีความเหนียวเหนอะหนะออกมาทั่วร่าง เมื่อเหยื่อพลาดท่าเข้าไปใกล้หรือว่าจับตัวมันเนี่ย พวกมันก็จะยืดส่วนหนึ่งของร่างออกไปราวกับแขนแล้วก็รัดจับไม่ให้เหยื่อหนี ว่ากันว่าพวกมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยจอมเวทเพื่อเอาไว้แก้เผ็ดเหล่านักล่าสมบัติ หรือไม่ก็เป็นสัตว์ประหลาดจากมิติอันแสนห่างไกล แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไงเนี่ย พวกมันก็เหมือนเป็นหลักฐานที่มีชีวิต ว่าการคุ้ยค้นใน dungeon เนี่ยมันเต็มไปด้วยอันตราย และกฎข้อแรกของการเป็นนักสำรวจ dungeon ก็คือ อย่าไปจับอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่าในบางครั้ง dungeon มันจะกัดตอบ อันดับที่ 7 Kobold คือถ้าถามว่ามอนกี้กี้ระดับล่างที่ผู้เล่น D&D เจอเยอะที่สุดเนี่ย Kobold ต้องเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน เจ้าสิ่งมีชีวิตร่างเล็กคล้ายหมาผสมกับสัตว์เลื้อยคลานบางอย่าง แล้วก็มีDNA ของมังกรละมั้งปนอยู่ด้วยพวกนี้เนี่ย มันเป็นคนสอนเชิงให้กับนักผจญภัยมือใหม่มาแล้วนับไม่ถ้วน คือเจอพวกมันอยู่ในที่เปิดเจอเดี่ยวๆเนี่ย มันทำอะไรใครไม่ค่อยได้หรอก แต่เมื่อมันวิ่งหนีเข้าไปในถ้ำแล้วพวกนักผจญภัยมือใหม่เนี่ยก็พากันเฮลโลตามเข้าไป ตอนนั้นแหละที่เรื่องเกิด โคบอลเป็นเผ่าพันธุ์ที่จะอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากๆ พวกมันจะอยู่กันเป็นเผ่า แล้วก็แบ่งหน้าที่กันอย่างมีประสิทธิภาพ คอยขุดแล้วก็สร้างเหมืองของตัวเองไปเรื่อยๆ แต่มันต่างจาก monster ระดับต่ำที่อยู่รวมกันชนิดอื่นๆ ตรงที่มันมี alignment เป็น lawful evil ที่จะทำให้พวกมันเนี่ยเคารพกฎของเผ่าตัวเอง และคิดถึงผลประโยชน์ของเผ่าก่อนเสมอ ซึ่งสิ่งนี้ก็ถูกทำออกมาให้อยู่ในเกมในรูปแบบของความสามารถที่มีชื่อว่า Pack Tactic ซึ่งทำให้เมื่อโคบอลโจมตีศัตรูที่มีโคบอลตัวอื่นรุมอยู่ พวกมันจะได้ Attack Roll เป็น Advantage แต่จำนวนก็ไม่ใช่ความร้ายกาจเดียวของพวกมัน ในรังของโคบอลเนี่ยมันยังจะเต็มไปด้วยกับดักมากมายสำหรับพวกมันแล้วอ่ะกับดักมันคืองานศิลป์ ความสามารถในการวางกับดักเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติข้อหนึ่งของการเป็นฮีโร่ในหมู่โคบอลเลย เพราะงั้นก็คงจะจินตนาการได้ไม่ยากว่าพวกนักผจญภัยที่เฮโลโลกันเข้าไปในถ้ำเนี่ยจะเจออะไรบ้าง อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เจ้าพวกนี้มัน iconic เนี่ยก็คือมันมีเหมือนเป็นมีมเป็น running joke ใน community ของ D&D มานานแล้ว เกี่ยวกับโคบอล3ตัวที่ปลอมตัวเป็นคนโดยการใส่ชุดคลุมแล้วก็ยืนซ้อนไหล่กัน คือไอ้มุกเนี้ยมันน่าจะมาจาก trope ของ Totem Pole Trench ซึ่งมาจากพวกการ์ตูนตะวันตก คือใน Community D&D อ่ะมันมีการคิดบิวแบบโคบอลต่อไหล่กัน 3 ตัว มานานมากแล้วอ่ะ คือขนาดแมทธิวเมอร์เซอร์ยังเคยมี NPC ตัวหนึ่งของเขาในแคมเปญที่เป็นโคบอล5ตัวต่อตัวกันเลยอะซึ่งในแคมเปญ Rime of the Frost Maiden ทาง Wizard of the Coast ก็เหมือนมาเล่นมุกนี้กับ Community ด้วย ด้วยการใส่ภาพแล้วก็ mechanic ของโคบอล3ตัวยืนต่อตัวกันในชุดโค้ทมาทำให้นักผจญภัยเนี่ยต้องมองดีๆว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาใน Ten Towns เนี่ยมันเป็นคนหรือว่าเป็นโคบอล3ตัวยืนต่อตัวกันอยู่กันแน่ ร่ายเวทเข้ามาในอันดับที่ 6 ก็คือ Lich จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักเวทที่ทรงพลังมากๆ ที่ใช้ทั้งชีวิตของเขาเนี่ยในการศึกษาเวทมนต์พบว่าถึงเขาใช้ทั้งชีวิตเนี่ยมันก็ไม่พอที่จะซึมซับความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์ทั้งหมดที่เขาต้องการได้ คำตอบก็คือ กลายเป็นสิ่งที่อมตะ ที่ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลากิน เวลานอน หรือแม้แต่เวลาหายใจอีกต่อไปนั่นเอง ด้วยการใช้พิธีกรรมชั่วร้าย จอมเวทที่ทรงพลังจะสามารถก้าวขึ้นสู่ Lichdom หรือการเป็น Lich ได้ ซึ่งรายละเอียดของพิธีกรรมเนี่ยมันก็แตกต่างกันไประหว่าง Lich แต่ละตน แต่จะจบเหมือนกัน ก็คือนักเวทคนนั้นเนี่ยจะต้องตาย แล้วก็เอาวิญญาณของตัวเองไปเก็บในสิ่งที่เรียกว่า phylactery ซึ่งร่างของ Lich เนี่ยในตอนแรกๆพวกเขาก็ยังจะไม่ต่างอะไรกับตอนยังเป็นๆมากนัก แต่จากนั้นเนี่ยพวกเขาจะค่อยๆเน่าแล้วก็เปื่อยไปตามกาลเวลาจนเหลือเพียงแค่กระดูก ซึ่งบางตนเนี่ยก็แต่งกายด้วยผ้าสกปรกขาดๆแต่บางตนก็สวมเครื่องแต่งกายหรูหราสมอำนาจ ซึ่งนอกจากพวกเขาแต่ละคนจะเป็นจอมเวทขั้นสูงที่มีเวทมนต์แสนทรงพลังเป็นอาวุธแล้ว สายตาของพวกเขาเองก็ยังสามารถทำให้อะไรก็ตามที่มองพวกเขาตรงๆ เกิดความหวาดกลัวสุดขีด หรือแม้แต่แค่การแตะตัวเนี่ยก็ยังสามารถทำให้เป้าหมายเป็นอัมพาตในเวลาสั้นๆ เท่านั้นยังไม่พอคือแค่ยืนอยู่ใกล้ๆเนี่ยพวกสิ่งมีชีวิตก็สามารถได้รับความเสียหายจากพลังแห่งความตายที่ไหลออกมาจากตัวพวกเขาได้แล้วอ่ะ นี่ยังไม่นับไอเทมเวทมนต์ต่างๆ รวมถึงลูกสมุนที่พวกเขาใช้เวลาหลายชั่วอายุคนในการสะสมไว้อีกนะ คือพวกลิชเนี่ยเป็นศัตรูที่น้อยคนมากๆ อยากจะเจอ ซึ่งถึงแม้จะโค่นพวกเขาได้ พวกนักผจญภัยเนี่ยก็จะพบว่าการฆ่าสิ่งที่ตายอยู่แล้วมันยากแค่ไหน เพราะว่าพวกลิชจะไปเกิดใหม่ที่ phylactery ของพวกเขาในเวลาอีกไม่กี่วัน เพราะงั้นหากอยากจะฆ่าพวกเขาจริงๆเนี่ยก็ต้องทำลาย phylactery ก่อน แล้วค่อยไปฆ่าลิชตนนั้นให้ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะว่า phylactery เนี่ยพวกลิชก็จะซ่อนเอาไว้อย่างดี คือซ่อนไว้ดีกว่าสมบัติที่มีค่าที่สุดของพวกเขาอีกอะสำหรับ Lich เนี่ย Gary Gygax ผู้ร่วมสร้าง Dungeons and Dragons เนี่ยบอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจของลักษณะของ Lich เนี่ยมาจากเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า The Sword of the Sorcerer ที่เขียนโดย Gardner Fox ส่วนคำว่า Lich เองเนี่ยก็มาจากคำโบราณที่มักจะใช้เรียกซากศพในนิยายแนวนั้นนั่นเอง อันดับที่ 5 Owlbear ชื่อก็บอกอยู่แล้ว เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันมีหัวเป็นนกฮูกแล้วก็มีตัวเป็นหมี ซึ่งมันเป็นหนึ่งใน monster ตัวแรก ๆ ที่ Gary Gygax สร้างขึ้นในหนังสือเล่มเสริม เล่มแรกของ D&D ที่มีชื่อว่า Greyhawk โดย Gygax เนี่ยใช้ figure พลาสติกของสัตว์ประหลาดราคาถูกที่ถูกขายมัดรวมถุงกันเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจ โดย monster ที่ถูกคิดขึ้นมาพร้อมๆกับเจ้า Owlbear เนี่ยก็คือ Bulette แล้วก็ Rust Monster ซึ่งก็เป็น monster ที่ iconic ไม่แพ้กัน แต่อย่าให้หน้าตาตลกๆของมันหลอกได้ เพราะว่าตาม lore แล้วเนี่ยเจ้า Owlbear มีชื่อเสียงเรื่องความดุร้าย ก้าวร้าว แล้วก็ขี้หงุดหงิดมากๆ พวกมันเป็นนักล่าที่น่ากลัวที่สุดในธรรมชาติ เพราะว่าเวลา owlbear มันหิวเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรเลยที่ทำให้พวกมันเกรงกลัวได้ แม้แต่สัตว์ประหลาดที่มีขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งกว่าพวกมันมากๆเนี่ยก็ยังเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับ owlbear เพราะเจ้าหมีฮูกพวกนี้เวลามันเริ่มต่อสู้แล้ว มันจะไม่มีการถอย มันจะสู้จนกว่าอีกฝ่ายจะตาย หรือมันจะเป็นฝ่ายที่ตายเองทำให้พวก monster ที่มีระดับสูงกว่ามันมากๆ อย่างมังกรเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับแผลฉกรรจ์จากการต่อสู้กับพวกมัน นิสัยแบบนี้ทำให้พวกเผ่าพันธุ์ที่อาศัยร่วมกันกับธรรมชาติ อย่างพวกเอลฟ์ในป่าเนี่ยต้องออกล่า owlbear ก่อนที่มันจะมีโอกาสได้ขยายพันธุ์ แล้วก็ทำลายสัตว์ป่าท้องถิ่นจนหมด owlbear เป็นสัตว์นักล่าผู้โดดเดี่ยว มันไม่แบ่งอาณาเขตกับใคร เว้นแค่ตอนที่มันมีคู่แล้วก็ต้องเลี้ยงลูก แต่นั่นก็เป็นแค่เวลาสั้นๆ พอให้ลูกของมันโตขึ้นมาเท่านั้น พวกมันเริ่มล่าตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ตกไปจนถึงช่วงอาทิตย์ขึ้น และเวลาที่พวกมันจับเหยื่อได้เนี่ยพวก owlbear มักจะกินบางส่วนของเหยื่อทันทีเลย ก่อนจะค่อยๆลากส่วนของเหยื่อที่เหลือเนี่ยกลับไปยังรังของมัน ซึ่งกลิ่นของซากศพพวกนั้นเนี่ยมันก็จะดึงดูดสัตว์กินซากตัวอื่นๆ มายังรังของมัน แล้วก็ทำให้พวกมันเนี่ยกลายเป็นของว่าง คล้ายๆกับว่าซื้อของกลับมากินบ้านแล้วก็มี Grab มาส่งให้อีกทีหนึ่ง อันดับที่ 4 มังกร คือคงไม่ต้องบอกนะว่าทำไม Dragons เนี่ยมันถึงเป็นมอนที่ iconic สำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dungeons and Dragons นะ แต่ที่มันอยู่แค่ลำดับที่ 4 เนี่ย ก็เพราะว่าถึงจะ iconic ใน D&D ก็จริง แต่มังกรเนี่ยมันก็ iconic จัดๆ จนทุกๆ สื่อแฟนตาซีเนี่ยเอาไปใช้กันหมดแล้วทำให้พวกมังกรเนี่ยยังสู้ 3 อันดับหลังจากนี้ไม่ได้ แต่ถึงจะพูดว่าทุกแฟรนไชส์แฟนตาซีมีมังกรหมด แต่มังกรของ Dungeons and Dragons เนี่ยมันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะ คือถ้าหยิบ art มังกรมาให้ดู คนที่อ่าน lore จริงๆอ่ะจะสามารถแยกได้เลยว่าอันไหนคือมังกรที่ถูกต้องตามลักษณะของ D&D หรืออันไหนเป็นมังกรจากแฟรนไชส์อื่น เพราะว่าลักษณะของพวกมังกรเนี่ยมันถูกอธิบายเอาไว้อย่างละเอียดเลย ว่ามังกรสีไหนจะมีรูปร่างแบบใด ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของเขาหรือปีกหรือว่านิสัยใจคอต่างๆ ซึ่งมังกรใน D&D เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์โบราณ ที่ถึงแม้จะมีลักษณะหลายอย่างคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน แต่ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน คือจริงๆ แล้วผู้ที่ศึกษามังกรเนี่ยเห็นตรงกันว่ามังกรเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับสัตว์จำพวกแมวมากกว่าสัตว์เลื้อยคลานด้วยซ้ำ โดยเฉพาะในด้านการเคลื่อนไหวและท่าทางของพวกมัน ตัวอย่างเช่น เวลาที่พวกมังกรเดินเนี่ยมันจะก้าวขาหลังไปตรงตำแหน่งที่ขาหน้าเคยอยู่ เป็นการเคลื่อนที่แบบเดียวกันกับแมว รวมถึงการที่มังกรเนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่น และมีดวงตาที่มีองค์ประกอบคล้ายกับแมว แต่ก็มีความซับซ้อนเหนือกว่าหลายเท่า มังกรเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง และมักจะเป็นนักล่าที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารในทุกๆที่ที่พวกมันอยู่ โดยคู่แข่งของพวกมันเนี่ยก็มีแค่มังกรตัวอื่นเท่านั้น ซึ่งนอกจากความสามารถในการพ่นลมหายใจออกมาเป็นท่าต่างๆ ตามสายพันธุ์แล้วเนี่ย พวกมันยังแผ่ออร่าแห่งความหวาดกลัวออกมาตลอดเวลา และยังมีความสามารถทางเวทมนต์แบบติดตัวที่แตกต่างกันไปในมังกรแต่ละสายพันธุ์ด้วย ซึ่งพวกมันก็จะแข็งแกร่งและมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามอายุ มีความทนทานต่อความเสียหายและเวทมนต์มากขึ้นเรื่อยๆ แถมยังพ่นลมหายใจได้รุนแรงมากขึ้นด้วย ซึ่งมังกรที่มีอายุเยอะมากๆเนี่ยจะสามารถร่ายเวทมนต์ซึ่งจะแตกต่างจากเวทมนต์ปกติ คือพวกมันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพึ่งการท่องคาถา หรือส่วนประกอบในการร่ายเวทเหมือนกับจอมเวทปกติ เพราะว่าพวกมันเนี่ยมีพลังเวทมนต์ไหลเวียนอยู่ในตัวต่างจากสิ่งมีชีวิตทั่วไป ซึ่งไม่ว่าจะเป็นมังกรสีอะไร เป็นมังกรดีหรือเลว สิ่งที่พวกมันมีเหมือนกัน ก็คือสิ่งที่เรียกว่า hoard มังกรทุกชนิดจะเก็บสะสมสิ่งของมีค่าจำนวนมหาศาลเอาไว้ และคอยปกป้องสมบัติเหล่านั้นด้วยชีวิต ซึ่งมังกรแต่ละชนิดก็จะมีสมบัติที่โปรดปรานแตกต่างกัน โดยพวกมันเนี่ยมักจะชอบนอนอยู่บนกองสมบัติเหล่านี้ทำให้สมบัติชิ้นเล็กชิ้นน้อยมักจะติดอยู่ในซอกเกล็ดของพวกมันเสมอ โดยมังกรที่มีจิตใจชั่วร้ายเนี่ยจะจู่โจมใครก็ตาม ที่มันเห็นว่าเป็นภัยต่อสมบัติของพวกมัน ส่วนมังกรที่มีจิตใจดีก็จะใช้การพูดคุยและการทูตเพื่อจัดการปัญหา แต่ถึงอย่างนั้นความต้องการในการป้องกันกองสมบัติของพวกมันเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลย อันดับที่ 3 ทารัส เวลาคนถามว่าใน D&D เนี่ยมอนตัวไหนเก่งที่สุด ทารัสจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่ DM ส่วนใหญ่จะคิดถึง ซึ่งจริงๆ ไอ้คำว่าเก่งใน D&D เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่สถานการณ์นะ คือถ้าจะให้พูดแบบมันจะยาว เอาเป็นว่าเหตุผลหลักก็คือที่เขาบอกว่าทารัสเป็นมอนที่เก่งที่สุด เพราะว่ามันมักจะเป็น monster ที่มี challenge rating หรือระดับความท้าทายสูงที่สุดในหนังสือ Monster Manual ในแต่ละ edition คืออย่างน้อยในระดับที่ยังไม่ใช่เทพเจ้า แล้วก็ยังเป็น monster ที่อยู่ใน Prime Material Plane เนี่ยทารัสมักจะมีระดับ CR ที่สูงที่สุดนั่นเองทารัสเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนาน ว่ากันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าหวาดกลัวที่สุดในโลกแห่งความเป็นจริง มันมีความสูง 15 เมตร และยาวถึง 21 เมตร หุ้มด้วยกระดองหนาที่สามารถสะท้อนอาวุธและเวทมนต์ได้เกือบทุกชนิด เขาใหญ่ยักษ์ทั้งสองข้างที่สามารถแทงทะลุเกราะเวทมนต์ที่ดีที่สุดได้อย่างง่ายดาย รวมถึงขากรรไกรที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม และกระเพาะที่สามารถย่อยได้แม้แต่แร่ธาตุที่แข็งแกร่งที่สุด ว่ากันว่าในโลกโลกหนึ่งจะมีทารัสอยู่เพียงตัวเดียวเท่านั้น มันจะหลับไหลอยู่เป็นเวลานานนับทศวรรษใต้พื้นดิน ก่อนที่จะตื่นขึ้นด้วยความหิวโหย และปรากฏตัวออกมาเพื่อกลืนกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ซึ่งด้วยพลังและขนาดของมัน การตื่นขึ้นของทารัสในแต่ละครั้งเนี่ย มันก็เป็นเหมือนสัญญาณของการล่มสลายของอารยธรรม แล้วก็มีตัวตนจำนวนน้อยมากๆ ที่สามารถจะหยุดทารัสที่กำลังหิวได้ ส่วนใหญ่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเวลาที่มันขึ้นมาสักครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือมันจะทำลายล้างทุกอย่าง กินทุกอย่างจนมันอิ่ม แล้วมันก็จะกลับลงไปหลับไหลใต้ผืนดินอีกครั้ง ทิ้งซากของการทำลายล้างเอาไว้เป็นตำนาน ให้กับคนรุ่นหลังเนี่ยได้เล่าขานกัน จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของทารัสก็คือมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่สามารถถูกหยุดได้ แล้วก็แทบไม่สามารถถูกฆ่าได้เลย คือนอกจากมันจะมี HP ที่สูง มี Armor Class ที่สูง แล้วก็มี Saving Throw ที่สูงโคตรๆเนี่ย มันยังสามารถสะท้อนเวทมนต์ ซึ่งนอกจากจะทำให้เวทมนต์ที่เป็นลำแสง เส้น โคน หรือแม้แต่ Magic Missile ไม่มีผลกับมันแล้ว มันยังสะท้อนเวทพวกนี้กลับไปโดนตัวผู้ใช้อีกด้วย โดยในหนังสือของ Edition เก่าๆเนี่ย มันมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองที่สูงมากๆ คือไม่ว่าแขนขาหางหรือว่าอะไรของมันขาดไปเนี่ย มันจะสามารถงอกใหม่ได้ภายในไม่กี่นาที ส่วนพวกเวทมนต์หรือว่าเอฟเฟกต์ที่ทำให้ตายในทันทีเนี่ย ก็จะไม่มีผลกับมัน ถ้าจะฆ่าทารัสเนี่ยต้องทำให้ HP ของมันเหลือศูนย์คือศูนย์จากประมาณเกือบ 900 หน่วยอะแล้วก็ต้องใช้เวทที่มีชื่อว่า Wish หรือว่า Miracle ซึ่งเป็นเวทมนต์ขั้นสูงสุด คือเป็นเวทมนต์สมปรารถนาขอพรอะไรก็จะเป็นจริงอ่ะคือต้องใช้เวทระดับนั้น ขอพรให้เจ้าทารัสเนี่ยมันตายตอนที่มันมี HP เหลือศูนย์มันถึงจะตายจริงๆ แล้วก็ไม่ฟื้นกลับขึ้นมาใหม่ ซึ่งที่มาของทารัสเนี่ยก็มาจากสัตว์รูปร่างคล้ายมังกร ที่อยู่ในเรื่องราวของเซนต์มาธานักบุญฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่ 13 นั่นเอง ซึ่งเราก็จะเห็นความคล้ายกันในดีไซน์ของเจ้าทารัสใน D&D กับทารัสในเรื่องเล่านั้นเนี่ยในช่วง edition แรก ๆ หลังจากนั้นมันก็เริ่มโดนปรับดีไซน์มาเรื่อยๆ อันดับที่ 2 Beholder เป็นสัตว์ประหลาดจากต่างมิติ มีรูปร่างคล้ายก้อนลูกตาลอยได้ ซึ่งมันจะมีดวงตาหลักอยู่หนึ่งดวงกลางลำตัว และมีก้านตางอกออกมาจากตัวอีก 10 เส้น ซึ่งดวงตาแต่ละดวงของพวกมันเนี่ยก็จะกักเก็บพลังเวทมนต์ที่ทรงพลังเอาไว้ พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและชาญฉลาด เป็นภัยที่อันตรายที่สุดสำหรับโลกที่พวกมันอยู่ ซึ่งสิ่งที่ทำให้พวกมันอันตรายที่สุดเนี่ยก็คือความชาญฉลาดนี่เอง พวกมันวางแผนสำหรับทุกอย่าง และมีแผนสำรองสำหรับทุกๆ แผนการ พวกมันเตรียมรับมือทุกๆ ความเป็นไปได้ ก่อนที่เหตุการณ์นั้นๆ จะเกิดขึ้น พวกมันเปลี่ยนแปลง ทิ้ง และสร้างแผนใหม่อยู่ตลอดเวลาสำหรับพวก Beholder แล้ว การวางแผนแล้วก็เล่ห์กลของพวกมนุษย์เนี่ย มันก็เหมือนกับการอ้อแอของเด็กทารกเท่านั้น แต่ความชาญฉลาดมากๆของพวกมันเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของพวกมันเหมือนกัน เพราะว่าพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่paranoid มากๆ และเนื่องจากมันสามารถคาดการณ์ความเป็นไปได้ ที่จะเกิดอันตรายกับพวกมันได้หลากหลาย พวกมันก็เลยไม่ไว้ใจใครนอกจากตัวเอง คือไม่ไว้ใจคนอื่นในระดับที่เรียกได้ว่าเสียสติ Beholder มักจะสร้าง dungeon ขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนมากๆ เพื่อป้องกันตัวเอง พวกมันมักจะมีลูกสมุนจำนวนมาก แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ไม่ได้อ่อนแอ แถมน่ากลัวมากๆในการต่อสู้ ด้วยสายตาที่ดีในระดับที่สามารถนับขาแมลงที่อยู่ไกลออกไปเป็นร้อย feet ได้อย่างแม่นยำ พวกมันก็แทบจะไม่สามารถถูกจู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัวได้เลย และดวงตาที่อยู่บนก้านตาทั้ง 10 เส้นของมันเนี่ย ก็สามารถยิงลำแสงเวทมนต์ได้เส้นละหนึ่งประเภท ซึ่งก็มีผลตั้งแต่ทำให้คนที่โดนหลงเสน่ห์ของมัน ไปจนถึงสลายร่างของเป้าหมาย ให้กลายเป็นฝุ่นผง ส่วนดวงตาดวงหลักของมันเนี่ยสามารถสร้าง anti magic field ที่จะลบผลของเวทมนต์รวมถึงเอฟเฟกต์พิเศษต่างๆ ออกไปจากบริเวณที่มันจ้องอยู่ได้อีกด้วย โดยปกติแล้วพวก Beholder จะกักเก็บพลังเวทมนต์ผ่านการมองผลของเวทมนต์ต่างๆ ทั้งจากสัตว์เวทมนต์หรือว่าไอเทม ซึ่งถ้าไม่มีเวทมนต์ใหม่ๆ ให้พวกมันได้มองดูเนี่ย พวกมันก็จะหงุดหงิดแล้วก็ไม่ได้มีพลังเต็มที่ เพราะงั้นรังของพวกมันเนี่ยก็มักจะเต็มไปด้วยวัตถุเวทมนต์จำนวนมาก ซึ่งถูกหาเข้ามาเติมอยู่เสมอๆ คือมีทั้งนิสัยชอบสร้าง dungeon แล้วก็มีนิสัยที่ชอบรวบรวมลูกสมุน สัตว์เวทมนต์แล้วก็ไอเทมเวทมนต์เอาไว้เยอะๆ แล้วก็ยังฉลาดจน DM เนี่ยสามารถเล่นแบบรู้เลยว่า player จะทำอะไร ก่อนที่พวก player จะทำ คือมันเหมือนเป็นมอนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการเล่นเกม Dungeons and Dragons เลยอะเอาละทีนี้เราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้ว ลองมาเดากันดีกว่าว่าในแฟรนไชส์ของ Fantasy Tabletop Roleplay Game ที่เต็มไปด้วยดาบ แล้วก็เวทมนต์ พ่อมด แล้วก็อัศวินเนี่ยสำหรับผมแล้วมอนสเตอร์ตัวไหน iconic ที่สุด มันก็คือเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนหัวปลาหมึกที่ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไป ที่ดูถูกเวทมนต์ว่าเป็นของชั้นต่ำ กินสมองของสิ่งมีชีวิตเป็นอาหาร และแพร่พันธุ์ด้วยการยัดหนอนเข้าไปในดวงตาของคุณ สยองขวัญเหมือนกับหลุดออกมาจากหนังไซไฟ horror และชื่อของพวกมันก็คือ Mind Flayer Mind Flayer หรือว่า Illithid เป็นเผ่าพันธุ์จากต่างมิติที่แสนโหดร้าย และถูกหวาดกลัวในทุกๆจักรวาลที่มันอาศัย เนื่องจากความสามารถทางไซออนิกขั้นสูงของพวกมัน พวกมันมักจะทำรังอยู่ในส่วนลึกของ Underdark และจากที่นั่น พวกมันจะเสาะหาและสร้างสรรค์วิธีการที่จะยึดครองจิตใจของทุกสิ่งมีชีวิต ให้กลายเป็นทาสหรือไม่ก็อาหารของพวกมัน คือนอกจากจะอยู่ในทุก edition ของ D&D แล้วเนี่ย Mind Flayer ยังเป็น monster ที่โดดเด่นในเกือบทุกๆ setting ความดังของมันเนี่ยยังไกลออกไปถึงสื่อบันเทิงอื่นๆ ที่เด่นๆเลยเนี่ยก็คือ Stranger Things ซีรีส์ที่เป็นตัวจุดชนวนความบูมของ D&D อีกครั้ง ซึ่งในซีซั่นที่ 2 เนี่ย ตัวร้ายหลักของซีซั่นเนี่ยก็ได้รับการตั้งชื่อว่า Mind Flayers เนื่องจากความสามารถในการควบคุมจิตใจของมัน และในวิดีโอเกมจากแฟรนไชส์ D&D ล่าสุดอย่าง Baldur's Gate เนี่ยเหล่า Illithid ก็ได้รับบทหลักในเนื้อเรื่องของเกม แถมได้ออกมาใน trailer เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งยานนอติลอยชื่อดังของพวกมัน รวมถึงการฝัง tadpole ที่ถูกทำออกมาอย่าง High Resolution ทำให้คนดูเนี่ยขนลุกไปตามๆกัน ปกติแล้วพวก Mind Flayer จะมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ ผิวของพวกมันบาง และมีสัมผัสคล้ายยาง ซึ่งมักจะมีเฉดสีเขียวไปจนถึงม่วง และมีจุดเด่นเป็นหัวที่บวมเป่งและมีลักษณะคล้ายปลาหมึก ปากของพวกมันเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายปลาแลมเพรที่เต็มไปด้วยฟันแหลมคม ซึ่งพวกมันใช้อย่างช่ำชองเพื่อเจาะกะโหลกและกินสมองของสิ่งมีชีวิต เมื่อเทียบกับเผ่าพันธุ์อื่นแล้วเนี่ย Mind Flayers ค่อนข้างอ่อนแอทางกายภาพ แต่มันทดแทนสิ่งนั้นด้วยพลังจิตอันมหาศาล พวกมันสามารถใช้พลังไซออนิกที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ในการอ่านใจ ควบคุมจิตใจ ลอยตัว หรือที่อันตรายที่สุดก็คือการใช้ Mind Blast ที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยมึนงงไปชั่วขณะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยชั่วขณะหนึ่งมันก็พอแล้วสำหรับการก้าวเข้ามาดูดสมองออกไปจากกะโหลกของคุณ และด้วยความสามารถทางไซออนิกที่สูงมากๆของพวก Illithid เนี่ยทำให้พวกมันดูถูกการใช้เวทมนต์ปกติว่าเป็นเครื่องมือของเผ่าพันธุ์ที่ด้อยกว่า พวกมันมักจะอยู่รวมกันเป็นโคโลนีใหญ่ๆ โดย Mind Flayer เนี่ยจะแชร์ความคิดและความทรงจำร่วมกันผ่าน Hive Mind ซึ่งจุดศูนย์กลางของ Hive Mind นี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Elder Brain ซึ่งก็คือ Mind Flayer ที่ไปถึงขั้นสุดท้ายของวงจรชีวิต และกลายเป็นสมองขนาดใหญ่ยักษ์ ซึ่งพลังจิตของพวก Elder Brain เนี่ยจะมากกว่า Mind Flayer ปกติไปอีกหลายเท่าตัว มันจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลของโคโลนี เป็นทั้งห้องสมุดที่เก็บบันทึกข้อมูล ผู้วางแผนการรบ เสาสัญญาณที่รับและส่งข้อมูลต่างๆ ที่ Mind Flayer แต่ละตัวพบเจอ เพราะงั้นถ้าคุณสู้กับ Mind Flayer ตัวหนึ่งเนี่ยรู้เอาไว้เลยว่าคุณไม่ได้สู้กับมันแค่ตัวเดียว แต่คุณกำลังสู้กับทั้งโคโลนีของ Mind Flayer ที่ถูกควบคุมด้วย Elder Brain อีกที อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า iconic มากๆสำหรับพวก Mind Flayer เนี่ยก็คือการขยายพันธุ์ของพวกมัน คือพวก Illithid เนี่ยไม่มีเพศ และในหนึ่งช่วงชีวิต พวกมันจะวางไข่ออกมาประมาณ 1-2 ครั้ง และไข่เหล่านี้เนี่ยจะฟักออกมาเป็นลูกอ๊อดหรือว่า tadpole ซึ่ง tadpole เหล่านี้เนี่ยจะถูกเอาไปใส่ไว้ในถังของ Elder Brain ที่ที่มันจะได้รับการป้อนสมองเป็นอาหารจากเหล่าผู้เลี้ยงดู และต้องเอาตัวรอดจากการกินกันเองของเหล่า tadpole รวมถึงเอาตัวรอดจาก Elder Brain ที่กิน tadpole เป็นอาหารด้วยอ่ะคือแม่งโคตร metal ซึ่งพวก tadpole ที่สามารถเอาตัวรอดในบ่อนี้ได้เป็นเวลา 10 ปีเนี่ยจะถือว่าโตและพร้อมที่จะเข้าสู่พิธีกรรมที่เรียกว่า Ceremorphosis โดยพิธีกรรมนี้เนี่ยคือการเอา tadpole ฝังเข้าไปในกะโหลกของสิ่งมีชีวิตประเภท humanoid ซึ่งหลังจากที่ tadpole ฝังตัวเข้าไปผ่านลูกตาของเหยื่อเนี่ยมันจะเข้าไปข้างในแล้วก็กินสมองของเหยื่อแล้วก็แทนที่สมองนั้นด้วยตัวมันเอง ซึ่งเมื่อ Ceremorphosis เสร็จสมบูรณ์เนี่ยร่างกายของเหยื่อจะกลายเป็น illithid ตัวใหม่ขึ้นมา โดยจะมีเพียงเผ่าพันธุ์ humanoid บางเผ่าเท่านั้นที่สามารถถูก Ceremorphosis ได้ แต่ก็มีบางกรณีที่เหล่า Mind Flayers นำ tadpole ไปฝังในสิ่งมีชีวิตประเภทอื่นทำให้เกิด illithid สายพันธุ์ใหม่ๆ ที่น่าสยดสยองไม่แพ้สายพันธุ์หลักขึ้นมามากมาย คือการที่มันมีการเขียนอธิบายขั้นตอนของการ Ceremorphosis อย่างละเอียดมากๆ คือผมไม่ได้เอามาใส่นะ ไม่งั้นแม่งจะยาวมากๆ มันทำให้เห็นเลยว่าพวก Mind Flayer เนี่ยมันถูก flesh out มามากขนาดไหนใน D&D อะซึ่งก็สมควรแล้วอ่ะ เพราะว่าผมคิดว่ามัน unique มากๆ ทั้งในด้านหน้าตา ในด้านพลัง ในด้าน lore เพราะงั้นสำหรับผมเนี่ย ผมเลยคิดว่าไอ้เจ้าหัวปลาหมึกพวกนี้เป็น monster ที่ iconic ที่สุดแล้วล่ะ ใน Dungeons and Dragons และนั่นแหละครับก็คือ 10 อันดับ monster สุด iconic ของ D&D คือจริงๆ พวกรายละเอียดของมอนต่างๆ ในวิดีโอนี้เนี่ย ผมตัดไปเยอะมากๆ แล้วก็ทำให้มันสั้นมากๆ เท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะ คือจริงๆ แต่ละตัวที่เอามาสามารถทำเป็นคลิปแยกประมาณ 30 นาทีได้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกอีกรอบว่ามันเป็นแค่ list ในดวงใจของผมเองเท่านั้นนะ เพราะงั้นผมก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่า แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดว่าสมมติถ้าเป็น 10 อันดับหรือทำไมก็ 3 อันดับก็ได้ 3 อันดับ monster ที่ iconic ใน D&D ของเพื่อนๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ลองเอามาคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ดูก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวจะได้คุยกัน แล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ชอบคอนเทนต์ D&D ของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ให้คนอื่นๆได้ดูกัน และถ้ายังไม่ได้กด Subscribe เลยเนี่ย แต่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็กดเถอะ ตอนที่ผมออกวิดีโอใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดกัน เอาละสำหรับวันนี้เนี่ยผมแมค The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันในวิดีโอหน้าครับโอซึ